โหยหาความรักความเมตตา หิว
การเสริมน้ำมัน อยู่ที่เกียร์ ไม่ได้ อันนี้ก็เกือบจะได้ แต่ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวผลไว้หรือเปล่า สิ่งที่เสียน่าจะไม่ใช่ ปั๊ม ปั๊มติ๊กน่าจะเป็น regulate มากกว่า ปั๊มยังมีแรงดันได้ดีอยู่ แต่ที่เสียน่าจะเป็น regulate ตัวนี้ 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 เสีย
ครับ และนี่ก็คือหน้าตาของ Regulate นะครับ ของปั๊มติ๊กเดิมจากโรงงานนะครับผม คลิปนี้นะครับจะเป็นเพียงคลิปสั้นๆนะครับ ที่ผมยังไม่ได้ถ่ายทำจริงๆนะครับ เนื่องจากตอนที่ได้ทำการ ตอนที่แก้ไขดัดแปลงไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะครับ แต่ถ้าคลิปนี้นะครับถึง หนึ่งร้อย วิวเมื่อไหร่นะครับ ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนะครับ ผมจะกลับมาทำคลิปเต็มๆให้ดูนะครับว่าเราจะทำยังไงถึงให้แรงดันนะครับ ได้ตามมาตรฐานครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปหน้าเรามาเจอกันครับ Ep สอง